สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินมกครับพี่น้องครับเป็นมกอีหยังนี่มาเบิ่งกันพี่น้องข้างในนี่เป็นมกอีหยังครับพี่น้องครับ อ่ะแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาครับผม แซ่บๆคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับผักกับก็สิเป็นกาดหินพี่น้องผักแตง เขือม่วงนี่พี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าครับขาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมก่อนสิไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่คลิปต่อไปครับพี่น้องครับป๊าดหมกปักใหญ่นึงพี่น้องบ่เห็นหอนหน้าอ่ะ หมกแล้วไหมพี่น้องหมกแล้วไหมครับ มาพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งเด้อเปิด ให้พี่น้องเบิ่งสดๆร้อนๆเลยเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไหมเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยหมกหยังพี่น้อง เป็นหมกเนื้อพี่น้องครับผมหมกเนื้อแซ่บๆอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ หมกเนื้อพี่น้องหมกเนื้อซื้อเนื้อมาจากตลาด เป็นเนื้อเศษแน่ แล้วก็มีเครื่องในหน่อยนึงพี่น้องซื้อมารวมๆตอนแรกว่าสิมาออมล่ะครับพี่น้องครับก็เลยอยากกินหมกก็เลยจัดหมกคือเก่าครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมครับผมพี่น้องครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกล มาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับ คำแรกพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งหมกเนื้อเปื่อยๆเลยครับใส่ข้าวเบื่อหลายๆพี่น้องเลย หมกใส่ผักอีตูผักชีหอมๆครับพี่น้องครับ มาเลยพี่น้องเด้อตอนตับก็มี ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้องเห็นหนึ่งเนาะฮะ มาครับ เหนียวเลยครับข้าวเบียร์เหนียวเลยพี่น้องเอ้ย มกเองครับพี่น้องครับ ช้อนก็มีพี่น้อง บางเทื่ออยากเอาช้อนตัก คำยังไงแบบนี้อะพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง ป๊าดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางไกลทางไกลผ่านไปผ่านมา มากินข้าวนำผมครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าละครับพี่น้องครับ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย ฮ้อนพี่น้องฮ้อน มีแต่เนื้อเลยพี่น้อง พี่น้อง คำเป็นไงครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักกาดหินพี่น้องเอ้ยเข้ากันดีครับ เฮ็ดสูตรเดียวกันกับหมกปลาหมกหยังนี่แหละครับพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เป็นสูตรเดียวกันกับหมกปลาหมกหยังนี่แหละครับพี่น้อง เหนียวเหนียวเลยพี่น้องเลย มาพี่น้องตัก พี่น้องเคยกินบ่เนาะพี่น้องเคยหมกกินบ่ครับ ถ้าบ่ทันเคยไปลองหมกเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อ ซื้อเนื้อมากกับหมกเนื้อ ตรงไหนก็ได้สันใดสันนอกสันใน เนื้อติดมัน เครื่องในอหย่างได้เบิดพี่น้อง หมกแบบปลาเนี่ยครับพี่น้องคือกันครับกับหมกปลา หอมผักอีตูผักซี่พี่น้อง ใส่พริกหน่วยนะพี่น้อง ถึกใจครับ กัดเข้าไปเป็นหน่วยเลยพี่น้อง นัวน้ำปลาแดกพี่น้องนะ กาดหิน ของแสบเลยพี่น้อง พี่น้องเลย มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมครับ มากินคำใหญ่ๆน้ำผมได้พี่น้องเด้อ พี่น้อง บ่หน่อยเด้พี่น้องเอ้ย คักพี่น้อง คือสิกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย เหลือนี่ก็ สิไว้ห่อไปกินเอ็ดงานพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังพี่น้อง บ่ต่างจากหมกปูหมกปลาเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ กลมกล่อมหาพี่น้อง ใส่พริกหน่วยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไว้กัด จังแซ่บ มาพี่น้องผักกาดนี่สุดยอดดีพี่น้อง เดาลิ้นดีขนาดได้พี่น้องเอ้ย หินคักดีๆพี่น้องผักกาดเนี่ย แต่ว่าแซ่บพี่น้องเขาครับ พวกเนี้ยมกกับหยังเนี่ยพี่น้องกับนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ย ไปลองมึงเด้อ ขอเสนอได้พี่น้อง เมนูนี่ผู้ใดบ่ทันเคยกินพี่น้อง คำแม่นเคยเฮ็ดมกปูมกปลาอยู่กะ นั่นแหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่เนื้อปลาเฮาใส่เนื้องัว พี่น้องครับ ใส่ส่วนใดก็ได้พี่น้องว่าแต่อย่าเอากระดูกพี่น้อง <laughs> ทำกระดูกมกบ่ได้ครับ หน่อย คัก บ่ได้กินโดนแล้วผมก็เลย อิ่มพี่น้องดูครับ เขาก็ใส่บักหลายนึง คำก่อนพี่น้องเลย ให้พี่ให้น้องเบิ่งจะคำก่อนคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับเมนู หมกเนื้อพี่น้องเลย หมกเนื้อหมกเนื้อ หมกเนื้องัวแซ่บๆใส่ข้าวเบียร์เหนียวๆครับพี่น้องครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้องมื้อนี้ แซ่บ เฮ็ดกะถือว่าเฮ็ดยากบ่ครับบ่ยากพี่น้อง แต่เฮ็ดง่ายแต่ว่าใช้เวลาในการนึ่งเนาะ ในการหมกดนแหน่จักหน่อย เพื่อจะให้เนื้อ มันเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันแซ่บเด้พี่น้อง ลองเบิ่งเนื้อพี่น้องเด้อ ตามเฮ็ดตามผมเบิ่งนั่นคือหมกปลาล่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าเขาใส่เนื้อแทนครับ บ่แม่นปูแม่นปลาเนาะอ่ะ อิ่มแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้บู๊ยสำหรับอาหารมื้อนี้ก็เป็นหมกเนาะหมกเนื้อครับพี่น้องครับหนุ่มสกลเอามาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ได้เบิ่ง กินข้าวนำกันแซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องเอา สุดท้ายนี่หนุ่มสกลกับบ่มีหยัง คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการให้คลิปต่อไปครับพี่น้องครับ ผู้ใดพี่น้อง บ่ทัน กดติดตามเนาะกดเบิ่งคลิปแล้วกะมักกะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับผมหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับ การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องผ่านสื่อนี่ไปบอกพี่บอกน้องเด้อครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เขามาติดตามผมเด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้ผมเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ